อ่าสวัสดีครับ มารีวิว เขาเรียกว่าอะไรนะ ชาบู เพนกวิน นี่ยี่ห้อนี้เพนกวิน penguineatshabu ชุดเนี้ย เท่าไหร่นะ พันสองร้อยเก้าสิบเก้า นะ ได้ เนื้อหกตั้ง ได้เนื้อหกตั้ง ก็มี อะไรบ้างอะ เนื้อหมู นะฮะ มีทะเล ก็มีกุ้ง มีหอย มีปลาแซลมอน อันนี้เป็น เนื้อหมูสไลด์เนาะ หมูชาบู คือเราสั่งชุดหมูนะ นี่ก็หมูอีก เอ๊ะ แต่หมูแต่ละชนิดมันคงจะแตกต่างกันเนาะ พอดีก็ปกติไม่ไม่ค่อยได้กินอะไรพวกนี้นะ ก็ไม่แน่ใจ ก็เดี๋ยวลองกินดูแล้วกัน อันนี้อะไรนะ เอ่อ น่าจะเป็นเบคอน ไขมันเยอะเชียว แล้วก็แพ็คสุดท้ายก็เป็นเบคอนอีกอันหนึ่ง อ่า มีเนื้อหกแพ็คนะฮะ แล้วก็มี ผัก ถุงหนึ่งหลายอย่าง ผักน้อยไปหน่อยนะ แล้วก็มีเห็ด เห็ด แล้วก็มีพวกชุดน้ำจิ้ม แล้วก็มีน้ำจิ้ม งานะ น้ำจิ้มงา แล้วก็มีพวก นี่คืออะไร พอนสึ น้ำจิ้มพอนสึ ซองนี้ไม่ไม่รู้ว่าคืออะไรนะ ไม่ไม่ได้บอกไว้ น่าจะเป็น ไม่รู้เลย ไม่รู้เลย ก็เดี๋ยวเอามาแกะดู มีหัวเชื้อน้ำซุปนะฮะ สองหัว ไม่ใช่ มีหัวเดียว อันนี้เป็นซอสปิ้งย่าง อืม ก็คือชุดนี้นอกนอกจากจะเป็น ชาบูแล้วก็ยังเป็นปิ้งย่างด้วยเนาะ เอ๊ะ ทำไมน้ำซุปมีหัวเชื้อเดียว อ่ะ ไม่เป็นไร แต่อันนี้นี่สิ่งสำคัญที่สุดนี่คือ Limited Edition พอใส่ปุ๊บจากแพนด้าจะกลายเป็นแพนกวินนะฮะ อ๋อ เดี๋ยวนี้ขายของออนไลน์ก็ต้องมี การ์ดอะไรลักษณะนี้ด้วยนะ จ้า นี่ วิธีกิน อ๋อ เขามีคู่มือนะฮะ น้ำเปล่า แปดร้อย มิลลิลิตร ต้มจนเดือด แล้วก็เติมหัวเชื้อน้ำซุปเมื่อกี้ลงไปถุงเล็กๆเนาะ อ๋อ แปดร้อย เพราะนั้นอันนี้ก็จะกินได้ประมาณ หนึ่งคน สองคน เต็มที่ก็คิดว่า สามคนนะ เพราะนั้นกับปริมาณอาหารที่ให้มาเมื่อกี้ก็ถือว่าโอเค อันนี้ก็ เพนกวิน เดี๋ยวเราเราแปลงร่างเป็นเพนกวินกัน อืม ไม่ง่ายนะ ใส่ยากเหมือนกัน เดี๋ยวนะ อ๋อ คือมันยากนิดนึง เพราะว่าตรงนี้เป็นลักษณะของกระดุม เพราะนั้นเดี๋ยวเราต้องติดติดกระดุมก่อน เราตัวใหญ่แล้วก็ติดกระดุมเม็ดสุดท้ายแล้วกันนะ ติดกระดุมก่อน แล้วก็ห้อยหัวลงมาโอเค ไหนลองส่องดูสิครับ ว่าเหมือน เหมือนเขาไหม เข้าไปในกล่อง ชึบ เหมือนไหมฮะ เพนกวิน เพนกวิน eat ชาบู อ่า ต่อไป เดี๋ยวมาดูอีกอันนึงที่ทำให้ชุดนี้คุ้มค่าเนาะ คือถ้ามันมีของอยู่แค่เนี้ย เราก็ราคาพัน พันกว่าบาทอย่างที่บอกเนี่ย ก็รู้สึกจะไม่ค่อยคุ้มนะ อืม ทีเนี้ย ไอ้เจ้าเนี่ย ผมไปอ่านในอินเทอร์เน็ตฮะ เขาบอกว่าเพนกวินเขาก็ปรับตัวนะ ว่าจากเป็นร้านชาบู แล้วก็มีช่วงโควิดเนาะ เขาก็จะเปิดร้านไม่ได้ เขาก็ส่ง ทีเนี้ยเขาก็ส่งแบบ มีกระทะมีหม้ออะไรของเขาด้วย แล้วก็ปรากฏว่าเขาลืมเก็บ หรือบางทีลูกค้าก็แฮปไปอะไรเงี้ย เอาฟัง ฟังใน Facebook YouTube Live เขาก็จะแบบ เออ เขาก็เล่าให้ฟังนะฮะ ต่อมาเขาก็เลยเปลี่ยนวิธีว่าแจกซะเลย อันนี้คือของแถม หนักเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ จริงจังนะ ของแถมแบบจริงจัง มีแพ็คอะไรมาเรียบร้อยเลย มีสายไฟ มี อันนี้คือใบรับประกันนะเนี่ย <coughs> เพราะนั้นชุดนี้ก็เหมือนซื้อไอเนี่ยนะหม้อชาบูไทยฮาเบล ยี่ห้อ New Wave นะฮะ ไม่รู้หม้อนี้ถ้าเราไปซื้อในห้างเนี่ยอันหม้อละเท่าไหร่ ผมว่าก็หลายร้อยนะ เพราะว่าไม่ไม่ได้แย่นะครับ ดูดีเลยล่ะ เออ อาจจะมีข้อมูลเดี๋ยวอาจจะลองไป search ดู ยี่ห้อ New Wave อันนี้คือของแถม แพ็คมาดีนะ ไอเนี่ยไม่หล่น เดี๋ยวเอากรรไกรมาตัดอ๋อฝาอยู่นี่นะฮะ ฝาหม้อ เป็นแบบคอมโบ ก็คือใส่น้ำซุปได้สองช่องนะครับ เอ๊ะ แต่น้ำซุปที่ให้มาเหมือนว่าจะมีอันเดียวหรือเปล่า มันควรต้องมีน้ำซุปสุกี้ อ๋อ นี่ไม่ใช่น้ำซุปสุกี้นะ นี่มันคือสุกี้ซอสนะ เหมือนว่าจะเจอน้ำซุปแค่ซองเดียวนะฮะ แต่ให้ให้มาสองช่อง แล้วก็ที่ปิ้งย่าง ตรงนี้ที่ระบายน้ำมัน แกะได้ข้างล่างนะฮะ ชึบ ปกติ อืม อ๋อ มีปรับไฟได้ตรงนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็น เป็นหม้อไฟฟ้าปกตินะ ดูดีทีเดียวเชียว อ่าฮะ ทั้งหมดนี้คือ เพนกวิน อีชาบู ที่เขาปรับตัว New Normal นะ นอกจากจะขายชาบูแล้ว ประมาณนี้ ก็แถมหม้อด้วย จริงๆก็คือเหมือนขายหม้อด้วยนั่นแหละนะฮะ ก็เดี๋ยวประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวผมขอตัวไปกินก่อน <laughs>